ปึ้ง โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมา React เอ็ม วี เพลงใหม่ของวง NMIXX ครับ ชื่อเพลงว่า Dash เพิ่งปล่อยมาตอนเย็นนี้เลย ได้ดูยัง
ยัง
รู้จักเปล่าวงนี้
รู้จัก
โอเค รู้จักเหมือนกันตามมาตั้งแต่เพลงแรก แต่ว่าจำหน้าได้แต่จำชื่อไม่ได้นะ บอกก่อน จำได้เป็นบางคน รู้ชื่อเป็นบางคน โอเค ฉะนั้นก็มาดูเฉยๆ โอเคครับ ไปดูกันเลย เพลง Dash
แล้วก็ขึ้นเพลงเลย
อือฮึมันขึ้นเพลงนี้อยู่แล้ว อ๋อ รู้แล้ว อันนี้ติดคุกนะ ติดคุก มันมีแบบ
อืม
ขีดขีดอะไรอย่างนี้ เออเป็นในคุกกันเลย พยายามจะแหกคุก โอเค ชุดเลยก็เป็นแบบลายทาง เป็นแบบคนในคุก น้องคนนี้ผมสั้นอีกแล้ว อันนี้ลิลลี่ จะระเบิดมาทำไม เอาเปิดไปได้เลย โอเคออกมาแล้ว แม่ชีโอเคหึอ๋อ The Flash The Flash
โอ้นี่ดูจริงปะเนี่ย
ไม่จริงหรอก เอาละ เอาละ
เป็นมิกซ์มาแล้ว
เอาละเอาละ ไปละ หลุดโลกแล้วหนึ่ง สวย เซตนี้สวย ขอเกียรติอีกเครื่องหัวได้ไหม
อืม มันยาวไปอ่ะ
อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ อย่าบอกนะว่าจบแล้ว
ทำไมเพลงนี้แปลกจัง
เพลงแปลกมาก
ไม่มีท่อนพีคๆเลยเหรอ
ยังไม่พีคเลยอ่ะ มัน มัน
มันเท่ากันทั้งเพลงอ่ะ
มันจะอืม
เอออันนั้นน่ารัก
อ๋อไปกองกันข้างบนอ๋อน่ารักเลย แล้วก็ร่วงลงมา
ไม่แต่เพลงไม่มี
อืม
ไม่มีโชว์อะไรเลยเหรอ
โชว์ perform แต่ว่ายังไม่แบบ ยังไม่ติดหูไม่ติดหูเลย
เฉยๆน่ะ
อยากได้เพลงแบบ Dice
เพลงอื่นโชว์เสียงกว่านี้ตั้งเยอะ
ได้ ขอ โอเค